การกำหนดบทบาทของแต่ละคน ในหัวข้อนี้เราจะได้มาลองย้อนดูตัวเราแต่ละคนกันนะคะ โดยเราจะมาลองดูบทบาทของเราแต่ละคน เพื่อที่จะได้กำหนดหน้าที่และการมีส่วนร่วมของเรากับประเด็นด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน และสถาปัตยกรรมยั่งยืนค่ะ โดยก่อนอื่นเรามาลองย้อนมองดูตัวเองกันก่อนนะคะ มนุษย์เราแต่ละคนมีหน้าที่และบทบาทหลายบทบาทด้วยกันในแต่ละสังคมที่เราเป็นสมาชิกอยู่ เช่นถ้าเรามองบทบาทของเราในระดับครอบครัว ซึ่งคือกลุ่มที่เล็กที่สุดของสังคมใดๆแล้ว เราเป็นใครกันนะคะ เป็นลูกของครอบครัว หรือเป็นพ่อ เป็นแม่ หรือเป็นอะไร ซึ่งในสังคมครอบครัวนั้น เรามีหน้าที่อะไร และอยู่ในสถานะอะไร รวมทั้งมีอิทธิพลอยู่ในระดับใด สิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงความรับผิดชอบของเรา รวมทั้งหน้าที่ของเราต่อสังคมนั้นๆ และสังคมภายนอกนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ในชีวิตปกติของเรานั้น ไม่มีทางที่เราจะมีสังคมอยู่เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น เพราะถ้าเราไปโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย เราก็มีสถานะเป็นสมาชิกในสังคมนั้นๆด้วยเช่นกัน ซึ่งสถานะก็จะติดตามด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสังคมของเรา หากมองไปไกลกว่านี้ เราก็ดูว่าเรากำลังเรียนอะไร และสายอาชีพของเราจะได้แก่อาชีพอะไร ซึ่งเมื่อเราทำอาชีพนั้น เราก็จะมีความรับผิดชอบต่ออาชีพของเรา และต่อกลุ่มคนที่เราบริการเขาด้วยเช่นกัน และเมื่อย้อนมองตนเองเป็นประชาชนของประเทศหรือของโลกล่ะ บทบาทของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะที่เปลี่ยนไปของเรานั่นเอง ทั้งนี้เราอาจจะเรียกแทนสถานะต่างๆของเราด้วยการเปรียบเทียบกับการใส่หมวกคนละใบกันนะคะ เช่นในสถานการณ์นี้เราต้องใส่หมวกของการเป็นลูก หมวกของการเป็นประชาชน หมวกของการเป็นนักวิชาชีพ หมวกของการเป็นคนไทย และหมวกของการเป็นประชากรโลก แค่นี้เราก็มีหมวกตั้งไม่ทราบกี่ใบเข้าไปแล้ว ดังนั้นการกำหนดบทบาทของตัวเรากับประเด็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมทั้งสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนของบทบาทแต่ละบทบาทของเราอาจจะมีกรอบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาลองจินตนาการถึงบทบาทของเรา เรามาลองดูแนวความคิดที่จะสามารถช่วยนำทางเราไปสู่บทบาทที่เหมาะสมด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนกันก่อนนะคะ โดยแนวความคิดที่อยากนำเสนอก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคิดขึ้นโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยแนวคิดดังกล่าวเป็นแนวคิดด้านการพัฒนามนุษย์ให้มีความพึงพอใจในความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี อันเป็นองค์ประกอบหลัก 3 ด้านของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้แนวคิดดังกล่าวได้ถูกบรรจุคู่ไปกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาตั้งแต่ปี 2545 โดยแนวคิดดังกล่าวมีความสอดคล้องกับหลักการของการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเช่นเดียวกับแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากสาขา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้มีการนำไปประยุกต์ใช้ โดยปรับเป็นทฤษฎีอันได้แก่ทฤษฎีสำหรับสังคมเกษตร หรือทฤษฎีการเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวางในหมู่เกษตรกรนะคะ ทั้งนี้ผลงานทางสิ่งแวดล้อมสรรสร้างก็สามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เช่นกัน โดยผลที่ได้เองก็มีความสอดคล้องกันกับสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนด้วย ยกตัวอย่างเช่น การเน้นเรื่องของความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน ทำให้การใช้ทรัพยากรฟุ่มเฟือยจะลดลงเหลือเฉพาะเท่าที่จำเป็น ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดขยะและของเสียที่น้อยลงตามไปด้วย นอกจากนี้จากแนวทางด้านการพึ่งพาตัวเอง และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติรอบตัวให้ได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งประยุกต์มาใช้ในเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็สอดคล้องกันกับการผลิตพลังงานอาหารและน้ำใช้ เท่าที่สามารถทำได้ในบ้านของเราเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะต้องทำ เพราะกุญแจสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือการรู้จักตัวเอง และให้ทำให้ดีที่สุดตามความเหมาะสมในขณะนั้น และเมื่อตนมีศักยภาพมากขึ้น จึงค่อยขยายผลต่อไปตามความสามารถที่มีมากขึ้น ดังนั้นจึงหมายความว่าหากเราต้องการติดโซลาร์เซลล์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง เราก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งจนเต็มอัตราการใช้ แต่ติดเท่าที่เราทำได้ตามฐานะและความสามารถที่มี แล้วค่อยขยายเพิ่มเติมในอนาคต รวมทั้งประเด็นของการผลิตอาหาร หากเราไม่เคยมีความสามารถในการเพาะปลูกอะไรมาก่อนเลย เราก็ค่อยๆฝึกหัดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆทีละนิดตามความสามารถของเรานั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามกิจกรรมเหล่านี้จะไม่มีทางสำเร็จได้หากตัวเราไม่เรียนรู้ริเริ่มทำด้วยตัวเราเอง เพราะเรื่องความพอดีเป็นเรื่องส่วนตัว และเราต้องพิจารณาตนเองก่อนว่าความพอดีของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน น่าที่จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน และสามารถนำมาใช้ควบคู่กันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นได้ โดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจุดมุ่งหมายหลักที่จะพัฒนามนุษย์ ดังนั้นจึงมีความเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการนำทางพวกเราให้เดินไปตามแนวทางที่พอดีในแต่ละสถานะของเราได้ โดยในกิจกรรมต่อไป ผู้เรียนจะได้ลองจินตนาการถึงบทบาทของตนเองต่อการส่งเสริมสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาคารที่แตกต่างกันไปตามสถานะหรือหมวกที่โจทย์จะกำหนดให้ ซึ่งผู้เรียนก็ต้องลองพิจารณาจากสถานะของตนภายใต้แนวของความคิดความพอประมาณ การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยคิดติตองภายใต้เงื่อนไขของความรู้และคุณธรรมที่เรามีอยู่ตามสถานะและความเหมาะสมตามบทบาทของหมวกที่เราใส่อยู่นะคะ โดยผู้เรียนก็น่าที่จะทำกิจกรรมเสร็จภายในระยะเวลา 10 นาทีค่ะ แล้วค่อยกลับมาเรียนกันต่อนะคะ